ที่หก มันยิงได้สองพันห้าร้อยเมตร นั่นเลยไม่ต้องถูกสักลูก มันยิงแบบลงรอบหมด มันกะทลายให้ได้เป็นกองร้อยใช่ไหม กะถล่มให้ทลายตัวได้ไม่ลงสักลูก ที่ไปจักของผู้วันนั้นบอกว่าทหารเลยเอาเป็นบังเกอร์หลบลูกปืนใหญ่ไปเลย ฉันก็สวดได้มันไม่ลงทะลุปืนใหญ่อย่างเดียวเป็นคอปืนใหญ่แถมอากายิงเข้ามาก็ไม่เข้า ผิดหมด ผืนเล็กนะ ถ้าผืนใหญ่นี่คุ้มได้ไม่ได้ถ้าผืนเล็กคุ้มได้
มาด่าแล้ว
ฮะ
มาไม่ถูกเลยมันดึงมาไม่ถูก
ฮะ น้อยแน่ เออ นี่บอกชัดเจนดีบอกจะนั่งเล่าตรงนี้ ถามมันตั้งเท่าไร ห้าร้อยเมตรครับมันเข้ามาตั้งแต่ คือชาวบ้านมาแจ้งตีสามเข้าใจว่ามันเข้ามาก่อน คือมันเข้ามาเมื่อไรก็ไม่รู้ นี่ที่มาชาวบ้านมาแจ้งตีสามมาเริ่มเป็นนี้ ไอ้ทหารยวนคนหนึ่งมันมาขอไม่จุดไฟเขาจุดยา เขาเลยส่งไฟแช็กให้มันก็ส่งบุหรี่แล้วก็ไม่รู้ทหารใครกลางคืนนะ มันใส่หมวกกะโหลนะ พอมันมันจุดแล้วก็ใส่เป๋า บอกแกบ้านบอกแกมีอันเดียวขอไฟแช็กมันก็พูดออกมาเป็นภาษายวนไม่รู้ พูดภาษาภาษายวน มันแล้วมันยิงปืนพึ่งพึ่งพึ่งตอนนั้นเลยหลบข้างในมันแก้ยิงลงนะไม่ยิงหน้า นี่แกก็เลยหาทาง หาทางทำไมรู้ไหม หาทางลงหลังบ้าน ลงค่อยๆลงดูมันอยู่ที่ไหนเมื่อเห็นมันอยู่ข้างนอก มันมันอยู่รอบๆข้างนอกแล้วก็มันขดสนามเพาะบางตัว เดินแกก็ย่องลงหลังก็ค่อยค่อยๆเลาะมาหาทหารที่กองร้อย ไอ้ทหารที่กองร้อยจะออกไปดูว่าจริงหรือไม่จริงเอาพ่อไปจากฐานมันยิงอะไร มันอยู่แค่ห้าร้อยเมตร ก็เจ็บไป ก็บาดแค่บาดเจ็บ แล้วก็ตอนนี้ไอ้ ผู้ขับหน่วยมันโมโหนะ จึงขับรถปิกอัพออกไปเสร็จ แปดคน เขาเป็นอัพลาย หลังพอพอพอตอนตอนเช้าเกิดยิงกันมันก็กะเล่นในกองร้อยนี่กองร้อยสุดทางที่เขาตามมาไป ก็ปืนคอตั้งอยู่เป็นตับแล้วก็ปืนใหญ่ห้าร้อยเมตรในความจริงไม่ต้องใช้ปืนคอ อาก้าก็เหลือแหล่แล้ว แล้วว่าอาก้ามันยิงฐานไม่เข้าใช่ไหม ก็ใช้ปืนใหญ่เป็นคอบอกตกรอบหมด ก็ห้าร้อยเมตรค่อยๆวาง การถ้าปืนปืนใหญ่เป็นคอนี่มันแค่นี้มันผิดไม่ได้แล้วไม่มีทางผิด แต่ว่าถ้าระยะไกลที่สุดก็สองลูกลูกแรกต่ำไปถ้าลูกสองสูงไปอีกหลังอีกหลังตมลงละ เพราะนี้ตั้งแค่นั้นบอกลงรอบฐานหมดที่ประจักษ์มันบอกไอ้ตัวนั้นเลยใช้บังเกอร์ บังเกอร์เป็นที่หลบหลบกระสุนปืนใหญ่แต่เมื่อสวดจะเป็นเล็กเลย เข้ามามันก็สวดเข้ามามันก็สวด มีจากบอกไปเจอมีธงอันเล็กอยู่อัน เก่าแสงเก่า ขึ้นไปบอกธงอะไรว่าไม่เปลี่ยนทุกทีพอเปลี่ยนไม่ได้ธงพ่อบอกโอ้ตาย แต่เราให้เราสองทับผืนนะปีที่แล้วไม่ไม่ได้มากเลยเพื่อเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าพลทหารรู้จักหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ไอ้ข้าราชกองพันสามนั้นมันรู้จักเราให้ธงผืนใหญ่ประจำกองร้อยกองพันปกติไว้นะ นี่เวลามันไปฐานมันก็เอาไปด้วย ไอ้นั่นก็ถูกยิงเหมือนกันอยู่ห่างสี่กิโลเกือบสามสิบนัดไม่ลงเหมือนกัน มันถึงได้ไปไปเยี่ยมมันปีที่แล้วที่พุทธนามบอกหลวงพ่อครับตรงนี้ขอไปผืนเล็กๆได้ไหมฐานใหม่ ถ้าไปฐานใหญ่ลำบากก็ถือมาทำธงเล็กมันขึ้นมา เยี่ยมบอกว่านั้นท่านก็อยู่ด้วยคนทองอยู่ด้วย ว่ายิงมาแค่สี่กิโลมันเข้าไม่ได้ ไอ้เบื้อกนั่นก็ไม่บอกเราแล้วบอกไอ้คนนี่หามันบอกกูผมจะบอกอะไรพอรู้แล้ว ให้ยาวไอ้โกรน อันนี้วันนี้ก็พูดไม่ได้เรายังไม่พร้อม ไม่ใช่ธงเรายังไม่พร้อม ไม่ใช่เรายังไม่พร้อมเราพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าทหาร เตรียมนี่ทหารเตรียมพร้อมแล้วนะ ถ้าพวกนี้ก็ระบายออกได้แต่ว่าเราต้องบอกอัตราเขา เจ้าของบ้านต้องเขียนป้าย
ตอนนี้มีข่าวลือค่ะ
ทำไม
ทางจันทร์บอกว่าพวกจันทร์ต้องย้ายไปอยู่ระยองมั่งอยู่เมืองชลมั่ง
เอาไม่ใช่เขาเลยนะเขาต้องเตรียม เขาเตรียมไว้ก่อนถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็จะเขาจะกะที่ไว้ดีที่ไหน หมายความว่าถ้ามันมันคับขันจริงๆนะ ถ้าคับขันจริงๆแล้วก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนนี่เขาต้องเตรียมก่อน ไม่ใช่พอข้าศึกมาไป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 มันนอนที่ไหน แต่ว่าอย่างนี้เขาต้องวางแผนไว้ก่อนถ้าคับขันมันยังไม่ถึงขั้นเข้าต้องปะทะกันหนักเป็นถ้าจะไม่ปลอดภัยจะให้ไปพักตรงไหนต้องหาไว้ก่อน จะเพื่อย้ายไปก่อนนะ แบบไอ้พวกอะไรนี่ ข่าวลือ เอาย้ายย้ายข้าศึกจะมาไปมันเป็นสองสามพันตังหมดกลับมาใหม่ ไปที่แล้วฟังเขาเขาไล่ฟังที่ก่อนที่ก่อนนะ อ่าย้ายย้ายไปไปสดตังหมดกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็มีพวกเลย แล้วพวกเมียตำรวจเนี่ยมันเป็นกระต่ายตื่นตูม ถ้าทางเขาคึกคักมันไปก่อนไอ้พวกนั้นก็นึกว่าไอ้พวกเมียตำรวจไปก็ต้องไป แต่ไอ้พวกไม่งั้นมันดูเมียทหาร ถ้าเมียทหารย้ายมันย้ายแน่ละไอ้มันมองดูเท่าไรเมียทหารไม่ย้ายก็ยังไม่ย้าย เขากะไว้ก่อนว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคนจำนวนเนี้ยมีจะเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วกะสถานที่ว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างจะได้ไม่ขลุกขลัก เท่านั้นเอง ถ้ามีธงไว้มันจะจะต้องย้ายเลย แต่ว่าวันนี้พูดอะไรไม่ได้พูดโฆษณาตัวเอง รายการที่สองของเราก็ไม่พร้อม ต้องจัดให้ทหารสุดทางทหารมันครบใช่ไหม แล้วก็การโฆษณาตัวเองนี่ก็ไม่ดี ไม่ไม่ไม่มีอะไรดี อันนี้เพียงเขาเขาพูดมาแล้วก็พูดไปที่ทางฐานแนวหน้าก็ยันมา ตอนนี้ไอ้ผู้เข้ากองวาวานนั่นที่ตามไปอยากได้เมื่อวานเนี่ย พ่อมันมีติดมาเลยไอ้เราก็เพิ่งแจกทั้งหมดครับ เราก็เครื่องของเราเพื่อที่กองคับการหมดใช่ไหม ตอนนี้ยังสั่งให้ผู้กองนี่ไปบอกมึงไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้ให้ถึงไอ้พวกนั้น ให้ถึงไอ้ผู้บังคับการให้รีบแจก มันรีบตามแนวรู้ตาถอดหมวกนี่ผมรู้สึกพ่อมีเหรียญแหน่ติดหมวก <laughs> ตามพ่อไม่มีติดมาเลยครับแต่เราก็ไม่รู้เรื่อง เราก็ติดไปสักอัน ยังไงไงมันอยู่ด่านหน้าสุดเลยเนี่ย ต้องถึงมันก่อนแล้วก็ไอ้ข้างหน้าก็เงียบปิด ถ้ามันย่องมา แล้วระหว่างที่เราไปมันก็อยู่ ไอ้ค่ายสวยสละโยนมันอยู่ แต่นั้นน่ะห่างจากเขตเราไปห้าร้อยเมตรเศษ ไอ้ที่เรายืนอยู่ต้องไปอีกหนึ่งกิโล จนถึงเขตเราใช่ไหมนั่นก็อีกไม่เกี่ยวยังไง มันก็กลัวมันมั่งสิ นะ ไอ้เรานั่งอย่างนี้กลัวอะไรนั่นแหละไอ้ข่าวว่าย้ายอย่าเพิ่งรีบย้ายนะเขาสั่งซะก่อนนะ เดี๋ยวไปตั้งหมดจะกลับมาตั้งตัวใหม่
แต่หนูไม่ย้ายเนี่ยค่ะหลวงพ่อ
เออ
หนูชักธงอยู่บ้าน
ในบ้านเดียวไงเขาก็ไล่เลย
ก็อยู่ในบ้านแล้วหลวงพ่อ
ไม่ไม่เข้าไม่เข้าถึงหรอก
เออ บุรี
เมื่อกี้นี้ก็ขึ้นไปหาสมเด็จท่านท่านนี้บอกว่า ให้สั่งทำลูกเข้าปานอีกหมื่นนะท่านสั่งไว้แล้วว่าทงนี้มาทำถึงแสน ท่านพูดตั้งเขาก่อนที่เชียงรายแถวเท่าไรก็หมื่นเท่าไหร่ บอกพันพอไหมครับ บอกทำพันก่อนก็แล้วกันแต่มันต้องถึงแสนนะ เมื่อกี้เห็นไปสั่งให้สั่งทำพยัญหลวงพ่อปาน ก็หมดแล้ว เนี่ยเหลือไว้แจกให้สองสามบ้านนั่นบ้านไม่รู้ไม่รู้นะ แล้วก็นอกนั้นถ้ามีหลายบ้านเราไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องมีรูปปานได้เพราะว่า คุ้มเขาคุ้มอยู่แล้วทองเล็กนะ อันนี้เขาเห็นรูปพ่อปานเขาไม่เห็นรูปพ่อปานเขาเกิดไม่มั่นใจดิ ไอ้กำลังใจอยู่ตรงนี้อีกนะ แล้วที่ขึ้นไปท่านบอกทำให้ไม่นานนั้นลูกเอ้ยก็ทำสิบนาทีก็เสร็จ สมเด็จใหญ่เขาที่ท่านประชุมกันท่านบอกท่านจะทำเอง บอกสั่งทำด่วนลูกพายันพระปันสั่งทำหมื่นด่วน ถามทำไมเขาติดพื้นนี่คนนี้มันไม่มีติดมันใจมันเสียว่ะ นี่แน่ แต่ที่ที่คุ้มอยู่ก่อนนั่นก็คือพระยันมหาชัยสงครามนะ ตอนนี้ผืนเล็กไปชักจะไม่เคยโก้เลย เข้าใจไหม
แล้วที่ ที่ลูกมีอยู่แล้วเราเอามาติดเพิ่มได้
ได้ไม่เป็นไร ให้เพิ่มเนี่ยค่าเพิ่มมันแสน
ลูกมีอยู่แล้ว
ที่มีแล้วนะพิธีการติดนะ ไอ้พิธีกรรมติดเนี่ยมันสองแสนนะสมบูรณ์ เออได้
ให้ลูกได้สองแสน
เออเอาน้อยนะหากินต่อเลยวะ เออ นี่ก็เขาก็มาก็จะท่านมาเย็บแล้วก็กลับกราบไปก่อนแล้วก็เย็บติดไม่มีอะไร
เอาถึง
เห็นเย็บได้ที่บ้านผืนเดียว ผืนบ้านผืนเดียว เมื่อที่ขึ้นไปที่นิพพานท่านก็บอกให้แบ่ง กระจายตัวออกหลายสี สีละตัวละตัวละตัว ถ้าไม่สีเขาก็แบ่งเหมือนกัน แล้วนั่งข้างหน้าท่านถ้าแบ่งแล้วก็หมดเรื่อง ใครเจอตรงไหนก็ได้ แล้วก็พูดกันได้ใช่ไหมท่านนั่งข้างหน้าท่านท่านก็มาท่านเสด็จมาหมด พอท่านเสด็จมาหมด ไอ้บรรดาลูกมันก็แบ่งมั่ง แม่แบ่งพ่อแบ่งแม่ลูกก็แบ่งเขาก็แบ่งมาเขาเก่งกว่าเราซ้ำ แล้วต่อไปไปมาทำไงไหม ก็หนูเป็นลูกเนี่ยหนูต้องนั่งตักสิ พอนั่งตักมันนั่งสองแสน นั่งคนมันนั่งหมดสมเด็จท่านก็เลยหัวเราะด้วย สมเด็จท่านเป็นพ่อเนี่ยพ่อทำมาหมดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหลานหลานพ่อเขาก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ท่านเลยชมให้สองคนคนที่กับคนที่บอกมันเก่งนะสองคน มันช่วยงานหนัก แล้วก็เขาเลยบอกก็หนูมาเรียนกับสมเด็จปู่เลย ทำเรียนไม่ใช่ไหมเพราะการสอนนี่ก็ต้องศึกษาไปท่านอยู่เสมอนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขณะของท่านเองปั๊บเห็นหน้าคนปั๊บนี่สอนแบบหนึ่งใช่ไหม ของเราก็หม้อยาหม้อใหญ่ ต้มแค่นั้นน่ะยาดำมามาหาหญิงมาอะไรก็ใส่นะ ทีนี้เวลาลีลาการสอนก็ต้องเปลี่ยนตามท่านท่านโดยไม่ท่านจะว่าท่านไปเอง นี่พวกนั้นเขาก็ต้องเรียนเหมือนกัน เพราะเขาแค่พระพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่รู้รอบ พระอรหันต์ได้ช่วยตัวเองได้ไปช่วยคนอื่นยาก คนที่รู้รอบช่วยคนอื่นได้ทั้งหมดก็คือพระพุทธเจ้าไม่พระอรหันต์ก็ต้องเรียนต่อจากพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเวลาการสอนเวลานี้ต้องเรียนไปต่อเสมอ แต่ว่าวันนี้ดีลูกมาก เห็นนั่งปั๊บไอ้สองพี่น้องมันโดดปุ๊บ มันไม่เดินมันโดด แล้วมันกราบกราบมันกราบมันกราบกราบมันโดดปุ๊บ หนูมันลูกก็ต้องนั่งตัก หนูลูกหน้าตาหนูก็ลูกเหมือนกันอีกทีนี้สองแสนเศษ นั่งเต็ม เขาตัวใหญ่ ลูกบนลูกข้างล่างใช่ไม่ได้ไม่ได้เลยตักขยายไม่ได้เว้ย แล้วก็เขาถามถามว่าไปนั่งแต่ทำไมพ่อแบ่งได้หนูก็แบ่งได้มันแบ่งนั่ง มันก็แบ่งเหมือนกัน เอากี่เสียงก็เขาก็กี่เสียงกันเขาก็ต้องแยกทำแล้วแบ่งตามจุดตามทั่วจักรวาล ไม่แบ่งชัด สมเด็จท่านเลยถามว่าไงมีความสุขจริงไหมลูกบอกว่านี่มันสุขด้วยประการทั้งปวง อะไรมองดวงล่างบอกมันเข้าเขตไม่ได้ลูก บอกเลยบอกเข้าเขตไม่ได้ ถ้าไม่ตีด้านไหน ถ้าไม่ถึงแนวยาวมันจะเจาะด้านไหนบ้าง ไม่ไม่สำคัญ ไม่จะเจาะด้านไหนก็ไม่สำคัญมันเจาะไม่เข้า เราบอกว่าเจาะไม่เข้า ไอ้เรื่องธรรมดาแต่ก็มาไม่รู้ตัวโผล่สองกิโลสามกิโลเรื่องธรรมดาใช่ไหม รู้ตัวก็เตะวิ่งอ้าวไปท่านก็บอกว่าก็ตายมากแบบนั้นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ท่านนี่สนุกนะ จะย้ายไปอะไรก็บอกนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องมีชาฉันอยู่ตรงนี้ ที่ที่ตอนนี้ยังนาน เนี่ยนานหลับ ถ่าย สองวันสองวันเนี่ยไปปิดที่กาแฟมาเลย กลางคืนไปเข้าค่ายเข้ากรมพลสองเข้าแฟว่าฉันต้องฉันถ้าไม่ฉันทำงานไม่ได้เลยกำลังไม่มี เมื่อวานก็เลยสองถ้วย อ้าวถ้าไม่ฉันกาแฟก็ไปไม่ไหว เนี่ยถ้าฉันกาแฟเนี่ยท้องมันติด วันนี้มันไม่ถ่ายเร็วดีนะ โอ้ ถ้ากีตาใครให้แบบมาเสกพยันยิ่งแล้ว มันขุนไปไหน ให้ลูกน้องมาเสกพยันให้ได้ ยังไงคุยกับสายพัก ใครใคร นะ ไม่ได้พอหาจริงยังไม่เอาด้วย แต่ปกติแล้วก็เหนื่อยแล้วทำไม่ได้มันทำส่งเดชได้มันเลยของประเภทนี้ เวลาทำพระพุทธเจ้าต้องจะต้องเสด็จที่จะทำให้ต้องก่อน ก่อนบวงสรวงให้รู้เรื่องยังไงนั้นก็ไม่ทำแน่เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่อง ไอ้แบบนี้ที่หลวงปู่ชุ่มชุ่มโดนมาแล้ว หลวงปู่ครับพระนี่ดีไหมครับช่วยดูครับหลวงปู่รับมาดูมาถ่ายรูปไป ทำไปเอารูปไปเป็นโฆษณาหลวงปู่ปลุกพระแล้ว แล้วนี่แกจะทำไปไหนแกคนเดียวไปทำปี๊บมันไปทำไม คนเดียวพยันทั้งกลมเบลอไปไหนกัน ฉันฉันเคยทำให้ใครแต่ไม่ฉันไม่เคยทำให้ใคร ทำถ้าทำของพระพุทธเจ้าทำมาต้องมาทำไม่ใช่ไม่ใช่เราทำไม่ทำมันทรงเดชได้ไหมเลย เราทำศึกนั่ง ไปไม่ถอนตัวเลยสามสิบปีพระพุทธเจ้าทำมาทีเดียวไม่ได้ นั่งว่าบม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 ว่า ดีดีหมาไม่ก็พูดภาษามั่งโอ้โห เอ๊ะมันพูดภาษากูดีกว่า ปานไอ้พูดภาษาหมาเป็นไหม เดี๋ยวนั่งผม มันหมาไม่พูดอะไรวะ ผู้ฟังไม่รู้เรื่องเห่าลงเลย
นับพยาน นับพยาน นับพยานเฉยๆว่านับอยากจะพูดเต็มแก้วได้ยี่สิบก็ชูมือไว้
อ๋อ
นับมาเท่าไหร่ไม่พูด
ไม่เครื่องไข่แล้วก็คุณจะเสีย อ๋อนั่นสงสัยเครื่องไข่หลง นะ อ้าวเนี่ยจะสีตีขมหรือว่าเอาถามเครื่องนี้ดีกว่า อ้าว อ้าววันนี้ไปแล้วเลย ทุกคนนี้ไปแล้วไอ้หมอนั่น นั่งหลบข้างหลัง ทันทีว่าเก่งเนี่ยมาทำแย่ๆมัน เรา ถ้ามาที่ถ้าซ้อมมันนั่งซ้อมกับเขาก็ดีมันชิน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะไม่เราไม่คนคนคนนั้นเขาซ้อมแล้วก็ไปตามมันด้วยมันให้มันชิน จะลมได้คล่องตัว ต่อไปก็ต้องท่านเสือในปุพเพนิวาสัมปิยานพยานต่างๆพยายามให้คล่องตัวนะ เจโตปริยญาณร้ายแรงมาก สำคัญมากเราจะไปไหนได้ไม่ได้เพราะตัวเนี้ย ต้องดูจิตมันใสขนาดไหนขับ ถ้ามีสีปั๊บในช่วงเวลานั้นขับถ้ามันใสเป็นกายทั้งดวงให้ได้ มันชนะก็อยู่แค่นี้ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อไปเบ่งกับใครถ้าทำเพื่อชำระตัวเอง ถ้าเราทำเพื่อชำระตัวเองถ้าเราคล่องเห็นคนปั๊บมันรู้เลย พอเขาบอกชื่อพระชื่อคนไปถึงไหนไม่ต้องบอกครับ โกหกก็รู้ ไอ้จิตมันบอกชัด อันนี้มันขึ้นแจ๋วเลย ขึ้นแกจะได้ขนาดไหนก็ตามถ้าแกดำปื้อแล้วแกโกหกต้องเพนะ เพราะว่าคนที่เขาได้แล้วเขาก็ไม่บอกนะ ตั้งแต่ที่เขาได้แล้วเขาไม่เบ่งนอกจากเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มหมายถึงว่าคนพวกเป็นคนพวกเดียวกันแม้จะเพิ่งเจอหน้าเนี่ยเขาก็รู้ว่าพวกเดียวกันหรือเปล่า คำว่าพวกเดียวกันเป็นสายเดียวกันเป็นอันดับเดียวกันหรืออันดับไม่เท่ากันแต่เป็นสายคำว่าสายเดียวกันนี่ก็หมายว่า เดินไม่ผิด ไม่ใช่หมายว่าต้องอาจารย์เดียวกันไม่ใช่อย่างนั้นนะสายก็สายพระพุทธเจ้า อันนี้เขาจะคุยกัน อย่างหลวงปู่ทึม โอ้ยไปเจอที่แบบเบ้อเบ้อบะบะ ทำท่ามันก็ไอตัวอะไรก็ไม่รู้โบ้โบ้บ้าดีถามไปทำมันมองมองนุ่นมังคา เหมือนกับคนไม่รู้ภาษาเลย คนสำคัญ ที่คืนนั้นที่ขึ้นไปแล้วสมเด็จท่านบอกลงมาว่าเสริมเตือนบอกหลวงพ่อจำไม่ได้ที่เจ้าพ่อคำแสนให้ไป วัดไม่สวย วัดสำคัญ ตอนหนึ่งที่ผู้ทุ่มจะเข้านิโรธสมาบัติถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็กลับมาด้วยกันไปคุยผู้ทุ่มเนี่ย สวายเขาขับรถนกก็นั่งมาข้างหน้าด้วยกันทั้งนั่งคุยสองคน แม่บอกว่าถ้าหากว่าท่านไม่ป่วยนะท่านจะเข้านิโรธสมาบัติร่วมโดยหลวงปู่ทุ่ม คุยกันสองคนข้างหลังอนบโมตาเหลือกแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ เอ้าพอนั่งแจ๋วเลยเงียบอยู่ตามลำพัง ถ้าถือไอ้สองคนข้างหน้าทำไมเกี่ยว มันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเขาเขินเขาคุยกันสองคน แต่ว่าก็ต้องโดยคนข้างหน้าเหมือนกันที่รับฟังเนี่ยมันจะ มันจะฝืนนะไม่ฝืนถ้าลงก็เป็นมิจฉาทิฏฐินี่คุยไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุยกับสองคนข้างหน้าลงนรก ลงนรกเพราะอะไรเพราะว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อบ้าบ้าบงๆก็เสร็จเลย ลงนรกไปพอมายิงบ้าไม่มีชาติ น่าหนูห้าร้อย นะห้าร้อยจริงๆนะ ถ้าเป็นเศษกรรมเนี่ยอะไรก็ตามแตะปั๊บเป็นห้าร้อยชาติจริงๆบ้าก็บ้าห้าร้อยชาติง่อยก็ง่อยห้าร้อยชาติถ้าไม่เต็มห้าร้อยแกทำบุญเท่าไหร่ก็ตามก็จะไปนิพพานไม่ได้ ฉะนั้นพระอรหันต์เขาจึงหลบตัว สังเกตพวกพระอรหันต์ทั้งหมดเขาทำด้งเด้งด้งเด้งตามเรื่องตำราของเขาแต่ว่าจะดูเขาเดียวทั้งคนนี้มันไม่ไม่สะสมเงินสังเกตง่าย แต่พวกนี้สังเกตเงินเข้ามากๆเขาก็มาเก็บ นี่เป็นนี่เป็นจุดสังเกตนะ ถ้าตรงมีเงินส่วนตัวไว้เป็นพิเศษก็ใช้ได้นะ ไอ้เงินเขาถวายเป็นส่วนตัวนะจริงแต่จิตเขาเสื่อมเป็นอะไร เขาสามารถจะเอาเงินจำนวนนี้มาใช้เป็นส่วนกลางได้ในใช้ได้ ไอ้พวกส่วนตัวจริงๆเนี่ยมันมันมันตัวจริงๆเลยนะ ความจริงพระนี่เงินส่วนตัวมันไม่มี เขาถวายส่วนตัวตามอัธยาศัยนี่ถูกต้อง ตัวเองมีสิทธิ์จะซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซื้อกาแฟก็ได้ซื้อยารักษาโรคก็ได้ถ้าถวายเป็นของสงฆ์ไม่ได้ยารักษาโรคก็มาซื้อไม่ได้ถ้าสงฆ์ไม่ลงมติ ไม่เงินส่วนตัวเนี่ยถ้าเหลือจากความจำเป็นเนี่ยต้องไปทำส่วนกลางหมด ก็ต้องคิดว่าถ้าไม่ใช่พระเขาถวายนะ อ้าวลืมตรงเนี้ยเห็นไหม ถ้าไม่บวชพระเนี่ยใครก็ไม่ให้ฟรีๆโธ่จะนำดูแล้วดูอีกไปทองอ่ะ ยังไง ทองดีๆแท้ๆนะสงสัยอยู่นั่นน่ะ <laughs> เนี่ยคิดแค่นี้ก็แล้วกันใช่ไหมข้อเท็จจริงลืมตรงนี้ คือพวกที่มีสตางค์ส่วนตัวไปซื้อไร่ซื้อนาเนี่ยลืมตรงนี้ นั่นก็ลงนรกในแง่ มันส่วนตัวแบบพระไม่ส่วนตัวแบบฆราวาส เขาบอกแล้วในภาวนาว่าสมควรเป็นสมณะบริโภคเนี่ยลืมอ่าน สมควรสมณะบริโภคมันมีนาให้เช่าไม่ได้ ซื้อข้าวขายถ้าขายเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นของสงฆ์นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่เอามาแล้วบำรุงสงฆ์ทั้งหมดนี่ไม่เป็นไร ก็ลำบากเหมือนกันนะ ก็ในตอนนี้เขาก็เป็นกับมีกันเยอะนะแต่ท่านก็ไม่บอกตัวท่านเลย ในประเทศไทยเราก็เพิ่มโผกันเยอะนะ แล้วเราก็ที่พูดเกี่ยวกับก็ไม่ได้ใครใครเป็นใครก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่อยากรู้ว่าใครเป็นใครก็ช่างทั้งหมดเลยหมดแล้ว ใครเคยได้แล้วก็ช่างของมันแล้วก็แล้วก็ดึงพวกเราเมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้เนี่ย มาถึงนั่งปุ๊บพงทิพย์มาเลย วันนี้น้องหนู ตอนน้องแกมันเกะกะวันนี้ว่ะ มันมันดื้อ <coughs> รายงานบอกวันนี้แกเข็นให้ได้นะ น้องแกก็ต้องพัดให้ได้ เมื่อกี้มาเปล่าอ่ะ มาเลย ไปบนถามว่าแกทำไมไม่อยู่เนี่ยบอกแบ่งแล้วแบ่งแล้ว แล้วแบ่งบอกแกเข็นเอาไปให้ได้ แล้วนั่งนั่งว่าเฮ้ยมองมองไอ้เด็กคนนั้นอะไรแล้วก็ไม่ได้มองแล้วก็มองผ่านเพราะพอผ่านไปทีก็สะดุด เขาก็ไม่ได้ก็มองผ่านไปทีแกพงทิพย์มายืนอยู่ข้างหน้าบอกน้องหนู ถ้าน้องแกดีแล้วแกเข็นได้ได้ถ้าถามทำไมปล่อยน้องเกะกะแบบนี้ มันดื้อที่ ไอ้คำว่าดื้อหมายความว่ามันก็ต้องมีกฎกรรมบางอย่างบังคับ ไอ้คำว่าดื้อเสียนั่นมันไม่ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้คนที่จะต้องดื้อกันนะไอ้ดีมันไม่ไม่ทำบางอย่าง กรรมที่เป็นอกุศลเดิมเข้ามาบีบใจ เห็นที่เป็นชอบ ถ้าคนทุกคนต้องการดี นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ติใครว่าชั่ว พระพุทธเจ้าไม่มีการติใครว่าชั่ว ใครก็ทำไม่ถูกท่านก็มองมองให้ มองมองถ้าได้จังหวะท่านก็เตือน ถ้าหากว่าเขาว่าไม่ได้จังหวะไหมถ้าว่ากรรมที่เป็นกุศลยังแทรกใจอยู่เตือนเท่าไรก็ไม่มีผล นี่คนมันมีทั้งดีและชั่วถ้าชั่วเข้าก่อน ก็ต้องรอจนกว่าชั่วมันจะคลายตัวไปแล้วก็ดีเข้าถ้ามันมองดี มองเมื่อไรมันจะดีอย่างพระวักกะลิสามปี แล้วก็ ท่านนาถพรามก็สามปี นะ